สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักสุขทุกคน เสียงเปลี่ยนเลยพี่น้อง <laughs> มาเมื่อคืนนี่บ่ไหว มาจอดพักอยู่บุรีรัมย์ครับผม ที่แรกว่าจะพากันยาวสาวเดียวแหละวันนี้มันเมื่อยนะพี่น้องมันไกลครับผม เลยจอดกินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนพักอยู่บุรีรัมย์ครับผม อันนี้ก็เลยรีสอร์ทเนี่ยอ๋อบ่คันได้เบิ่งก่อนซื้อครับพี่น้อง ดีดีมันเป็นบ้านดอกคล้ายๆบ้านแบบเขาซื้อมาตั้งในมารีสอร์ทนี่ดีๆครับขอโทษด้วยพี่น้องหนาคันนี้สวยมาเบิ่งกันเลยครับ นี่พี่น้องเบิ่งดู <laughs> สัมภาระ <laughs> มันแต่ได้ตนวะเบิ่งหมู่บ้านเนี่ยนะหมู่บ้านที่เขาอยู่ มันเป็นรีสอร์ทนี่ครับอันเมื่อกี้นี่ลุงแล้วห้องบอกว่ามีกาแฟอยู่แล้วบอก ดีๆครับผม เบิ่งกันมันเป็นสาวมุนว่าโอ้ก็อยากได้ไปตั้งสวนเขาเรียกว่าซั่น <laughs> หลายหลังเลยพี่น้องมึงเนาะมันนะสีไฟสีมันเลย แล้วท่าคนละสีเลยลุงนะของแอร์ย่างดี
มาทีหลังก็มาใช้บริการอีกนะครับ
ลุงอัน ครับครับลุงอันนี้เขาเอิ้นรีสอร์ทนี่ยังครับ
ชมนกชมไม้ครับ
โอ้ชมนกชมไม้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอันครับครับให้ผมขอถ่ายบรรยากาศหน่อยเด้อ
ได้เลยครับ
ครับเพราะว่าจะให้พี่น้องที่เบิ่งคลิปมันเอาไปใส่ <laughs> นะครับ
ได้ครับ
ครับครับครับอันนี้ลุงเราก็ปลูกดอกไม้ไว้อย่างงามเลยพี่น้องรีสอร์ทชมนกชมไม้อยู่บุรีรัมย์ครับผม
ของเราไม่มีจุดการอำพราง
<laughs> ครับครับบรรยากาศดีพี่น้องเบิ่นอันนี้มองนั่งกินกาแฟลุงเราบอกเขาไปเลยพุ่นข้างในยอดบิ๊กไว้นี่การเป็นมองนั่งเล่นมุมสบายๆนั่งเล่นพี่น้องมุนเนาะเอ้ยหรือว่ามานั่งกินข้าวก็ได้ นี่ก็อีกหลังหนึ่งมาเบิ่งอันนี้ก็เป็นนั่นนี่เป็นสวนมันพี่น้องในทั้งข้างโอ้มันเป็นแต่เลี้ยงไก่ตีดิแต่มันยังมืดแน่ขอโทษด้วยครับเด้อมันย้อนแสงครับผมเป็นแต่เลี้ยงไก่เลี้ยงงัวดีเนาะพี่น้องเนาะเป็นป่าเลยทางนี้สวนเป็นบรรยากาศแบบเขาเจ้าห่างกันทางประมาณจักร้อยกว่าเมตรนี่แหละขี่เข้ามาครับผมเขาเจ้าปลูกเป็นดอกไม้น้ำแต่ละหลังเลยครับผมรีสอร์ทชมนกชมไม้เด้อพี่น้องคันได้ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็พิมพ์เข้ามาโลดดีมากๆเลยนี่หลังเขาอยู่รีสอร์ทชมนกชมไม้ลุงก็ดีดีแล้วเดี๋ยวถามหยอกว่าให้มากินกาแฟยังได้เลยแล้วบอกเอาย่างเขาอยู่เบิ่งอันนี้เขาเป็นผักเม็กเลยนี่เห็นบ่พี่น้องว่านี่นี่ไปพี่น้องคอยเบิ่งอันมองอันกินกาแฟนั่งเล่น เว้ยทางเข้ามาไหม ดูพี่น้อง ลองเข้ามาลุงแล้วก็ปลูกดอกไม้ สำหรับ หลายพัน อันนี้ยังบ่ป่าบ่ได้ ต้องมองนั่งเล่นแล้วพี่น้อง สงบเสงี่ยมดีบ่ ฟนน่ะ มองไงอันลูกค้าเพิ่นมา ป๊าดเบิ่งดูพี่น้อง มองนั่งเล่นมีฮอดมอไซค์คันงาม สงสัยเจ้าของรีสอร์ทก็สิมัก ซิ่งครับ อันนี้ก็เป็นหม่องนั่ง เฮ็ดกาแฟเดี๋ยวสาวมนต์คือสิอยากกินเดี๋ยวจะไปบอกสาวมนต์อยู่ ว่าน้องมนต์เราก็ กินกาแฟเป็นประจำครับผม ตรงนี้พี่น้อง เนื้อน้ำร้อน น้องมานาก็มาส่งนมส่งหยังได้แต่ว่าเฮาเตรียมเฮาไว้ตลอดอยู่แล้วแต่ว่า ดีๆพี่น้องมีกาแฟมีให้เพียบพร้อม มันนะ ทั้งข้างร้านกาแฟแล้วกัน เฮ้ยดีขนาดเลย ชมนกชมไม้เลยพี่น้องเด้ออันลุงแล้วก็บ่ได้ให้รีวิวให้ลาวดอกแต่ว่าสไตล์บ่าวเพชรไปไสบ่าวเพชรก็ต้องถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง อันนี้เฮาก็รีวิวว่า เราถึงที่ไหน <laughs> พักที่ไหนเด้อพี่น้องสไตล์บ่าวเพชรสาวมนสาวลาวบ่าวอีสานเนาะ เบิ่งดูโอ้ยดีอันนี้สิเป็นของเพิ่นน่ะมั้งนี่ อันนี้ของ เจ้าของบ้านแล้วก็ ของเจ้าของรีสอร์ทเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นล่ะพี่น้อง ไปห้องบัดนี้ไปเบิ่งในห้องว่ามันสิมีอีหยังเนี่ย แต่ว่ามันเป็นบ้านบ่ค่อยใหญ่นะมันเป็นคล้ายๆสาวมนว่าเขาเอิ้นอิหยังบ้านน็อกดาวน์บ่ ต้องนั่งเล่นพี่น้อง พี่น้องเนาะ ขอโทษแต่ว่าหน้าคันได้ช่วยเด้อพี่น้อง <laughs> เพราะว่าตื่นมาบ่เป็นอากาศ แบบว่าเฮาก็สิถ่ายก่อนอาบน้ำออก จากนี้ไปกลับบ้านครับผม <laughs> ทำความสะอาดบ่ลง <laughs> เดี๋ยวขอเบิ่งเงินจักหน่อยนะครับ
ได้เลยครับเชิญชมเลย
ครับครับ <laughs> พี่น้องอีกมุมหนึ่งครับผมมาเบิ่งมุมนี้ก่อนเอาเข้าห้อง
ออกกำลังลูกออกกำลัง
ครับครับครับ เฮ้ยนี่พี่น้องมุมนี้ยังคักสวยงาม ไปพี่น้องเอาไปเบิ่งในห้องว่ามีหยังแหน่บัดนี้ ลุงเราทำความสะอาด ทุกเช้า ปากทางเข้ามา ไปเข้าในห้อง แต่โอ้ตะกอนเข้าไปพี่น้อง นี่ทางขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ทางขึ้นไปห้องที่เราอยู่ มีแต่ดอกไม้งามๆ บ่เบ็ดบ่กล้าบอกว่าซื้อวางใดยันมันบ่ถือเด้อพี่น้องเด้อ ลุงเราปลูกไว้ ทุกหลังเราจะปลูกไว้ก่อนขึ้น สดชื่นดี เบิ่งแล้วก็สบายหูสบายตานะพี่น้อง ไป จะเอ ทำอะไรลูก เอ กินนมอยู่ใช่ไหม อะไรอะไรอะไรอยากลุกใช่ไหมดูเบิ่งความแข็งแรงพี่น้องเบิ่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 ง ดิงดิงดิงอะดิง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 อะดิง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 เว้อเบิ่งบอลนอนพี่น้อง เลี้ยงอำราม เปิดบอลนอนนี่ล่ะคือเลี้ยงแต่ว่า ก็มาเลี้ยงแบบนี้ ห้องกะ พอดีเลยพี่น้องเอาแต่มือแปงแปะแต่มือแปงแปะ ดูความแข็งแรงนะแต่มือแปงแปะ เพื่อน มาทักทายลุงป้านา มาที่แรกพี่น้องว่าแต่มาฮอดห้องพอเขามาห้องบาทเดียวมากหลายมักอันสีเหลืองนี่แหม มักบอนสีเหลืองเด้อพี่น้องน้องมานา เพิ่นค้านว่าซั่นเพิ่นดีใจเพิ่นห้องคือพี่น้องเห็นนั่นแหละแต่เมื่อคืนนี่บ่หลับบ่นอนกวนเมียหมดคืน เพราะว่านั่งนอนมารถไปพี่น้อง นอนมารถแล้วก็ บ่อยากนอนบาดนี้ มันมาวัดห้องเห็นสีเหลืองมักเว้ยห้องแวดแวดเนาะ พ่อกับพี่บา แต่ลูกพ่อพี่บานะครับเด้อ ลูกเป็นตาหักกับผม เป็นไงลูกแข็งแรงไหมลูกอย่าไปอย่าไปอย่าไป อย่างนี้ต่างๆ อองนี้มันอม <laughs> นั่น ดึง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 อย่าไปลูก เดี๋ยวพ่อแม่เสียให้เบิ้งนะวันนี้ว่ามีไอ้หยังเนี่ยเอ้ยมานะบอกลุงป้านะเอาเร็วว่ามานะแข็งแรงแค่ไหนลูก แข็งแรงแค่ไหนลูก ทางนี้ทางนี้ มันขึ้นแล้วเมียมันออกไปข้างนอกไหมพี่น้อง เก้าเก้าเก้า นี่พี่น้องมันก็จะมี ตู้เย็นให้ หนึ่งเครื่อง ทีวี แล้วก็มีแอร์เย็นแอร์เย็นมากพี่น้องเลย แล้วก็ ทางโน้นจะเป็นห้องน้ำ ส่วนนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งเล่นนั่งกินข้าว อันนี้ก็เป็นโต๊ะนั่งเล่นนั่งกินข้าวครับผม อันนี้ก็ ตู้เย็นแอร์ทีวีไปเราไปดูห้องน้ำกันพี่น้องเอ๋ย ห้องน้ำก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นโถ ชักโครก ตรงนี้ก็เป็น ที่ล้างหน้า อันนั้นก็เป็นกระจกครับผมมานะเอ๋ย มานะดูทางโน้น แน่มันนะเอ๋ยแล้วก็เป็น เครื่องอาบน้ำอุ่น รู้ว่าสื่อพอเด้อพี่น้องนะ โอเคครับพี่น้องโอเครีสอร์ทชมนกชมไม้ดูจากมุมนี้ก็จะเห็นของข้าว สัมภาระของเรา โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณทุกการติดตามทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์แล้วก็จะเดินทางกลับแล้ว หลังจากคลิปนี้ก็จะอาบน้ำอาบท่า กลับระยองของเรา นี่มานะครับมา บริการเลยครับผม FC พี่น้องที่น่ารักของเฮาแอร์ตัวใหญ่มี Wi-Fi พร้อมพี่น้อง Wi-Fi สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อครับเด้อเจอกันใหม่ ตลอดเส้นทางพี่น้องขอบคุณทุกการติดตาม subscribe ไลค์แชร์พุ่นแม่บางครั้งที่อาบน้ำพี่น้องเลยลาไปก่อนสวัสดีจ้ามานะ
สวัสดีจ้าจ๊ะเอ๋
ครับพี่น้อง